สวัสด <toys> ีทุกคนวันนี้พบกับช่างด่มสัวนยนรองสานมื้อนี้เราเดินไปดูวัดเนาะวัดวัดอย่างไรถก่ธาตุหลวงวัดธาตหลวงธาตหลวงแม่จันธาตหลวงพ่อจันนัน้นอันฟันธาตุพระเจ้าไซเซธาธิราชขาอ่มโมเดลยังมากงาเ ทำไมฮันเพิ่มเพิ่นพันสายอันนี้ต้นโพตัวเนาะไม่ใช่ต้นโพไงอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ,อีกแห่งหนึ่งเนาะที่อันวันนี้เป็นบอนคนมาสักกะบูชาพระธาตุหลวงวิจันต์กันผูใ้ใดมากอะแต่ว่าเขาเพิ่นจะเปิดเพิ่นจะเปิดให้เขาไปกราบไหว้เฉพาะอัน ยามบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เราจะได้เข้าไปในเนาะต้องได้ใส่สิ้นเข้าไปเนี่ยเข้าไปเพื่อตอนนั้นมานุ่งซุ่งมาเข้าไปได้เข้าไปในนึงเอาลองด้านนุกโป๊อคนไปเข้าก็โป๊ก็ไปได้ถ้าถ้าคุณใหญ่เนาะอันตอนนั้นได้ยังน้อยอยู่ตอนนั้นนุ่งซุ่งมเบิดน้ำตาในเลยทุกคนไดเบิ้งความสวยสดงดงามของพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนาะเป็นสีหอมเนาะฉันผู้ใดมานครหลวงเวียงจันทร์โบได้มาห่อน พระพระธาตุหลวงกับประตูไซไปปร,ปรัปโบ๊ดไดมาร์ฮอดนครหลวงนครหลวงมังจัดที่เข้าไปว่าน่ะเอาให้เข้าเุยๆแ่ตีเขาไปวะเดบักบุแม่นมาเอาบุ๊บแม่มาเอาว่าจะปีนทุกคนหัวถึงห้องกันละเดี๋ยว ดอกไฟเราแบบอกไฟสตลามกลางคืนในช่วงแสงสว่างัดงามวัฒนธกันเนาะันละวับต้นมะขามะวันธต้นมะขามมน่องโมเมนตรใช่ั้นโมเมนต์ต้นมะขามนะม่ใต้นกุ๊กสามสะเปนมะขามทั่มีแกนนึ่งสีมากเลยขามป้อมออันนี้กัด ต้าบแม่มข่าาาขาไมา่อย่างก็บอมเู้มาขามันนั่นบอแม่มาข่าแฟรนบอแม่กุกสัมสักเล่นอย่างอ่อนนี่นขามเงินป่ะใชสีเป็นต้นไม้น,นทุกคนมาอันเบื้งสงุมมิวอันธาตุอมธาตุหลวงกนะว่าอันขางไหนเพื่อเปิดในยามบุธาหลวงเท่านั้น นุ่งซิ้นทุกให้เข้าไปเนาะแม่ทุกคนมง่ที่กำแพงนักนะกรดาไไอ้ไ้คำมันี่จะได้วะบ่ได้ไปเลยตกพรงันเลยนี่เป็นโครงน้ำใี่ไหมนาะนกำแพงนะโอเคโอ้โหข้ามาูทนงามเออืออข้ามาข้าาจะไปเยี่ยมกันตก ปปางมมูเลยเป็นดอกัวิแต่เร่เนาะเจ้าัวเจวย้มีเมตาเทนีทคือมาถูกคนดิมก็ชีพาทุกคนอ่ะย่างอ้อผัดเพื่อไข่อ่ะเกันเะลพ่อไข่คนเอาไปเได้หมดไ่ไ้ไนอน้ำพอนหอยเห งาเพื <mile> ่นประดับประดาประดับประดาเลยหอยทุงทุงศาสนาเนาะนั่นห้อยประดับประดาต้นโพต้นไห่ปกตินี่เพื่อนก็จะเปิดเป็นห้านเป็นอย่างนี้นี่เป็นบ่อนลินที่นี่น้ากินข้าวกินน้ำนะมาแล้วกันมาแล้วก็จะได้มาขั้นไายมาลินจะได้มากินข้าวกินน้ำแถวนี้หละเนาะจะเป็นโซนห้างคิดขายของยกของกินขายน้ำขายในนางพักพรอยอารมณ์ยู่นี่ นะอันนี้มันวิวอ้อมพระธาตุหลวงปกติจะเป็นห้างขายเครื่องบุญอะไรแถวนั้ะขายต้นโพต้นโพจะไปจับมันนะในปกติเขาจะมีขายเครื่องขายของเป็นโซนแคนสองแคนเป็นสองเงินแคนแคนคำกับแคนเงินเป็นลาวเอิ้นคำนั่นมือเป็นทองทองแล้วเป็นทองแดงลาวมันทองแดง ไทยแล้วมันคำแล้วมันทองเนาะนี่น้องดีมน้องด้ากันจะพาย่างรอบอยบานี้เลยเนาะลอบอ้อมพระธาตุหลวงแต่ว่าเข้าพระธาตุหลวงมาได้เลยทำน,นี่ไปไ<อ>ปกติคันบ่ชโควิดแถวนี้ก็จะเป็นห้านอานหารโซนห้างอาหารโซนขายเครื่องยูคข,ของจีน,นมันจะมีประตูหลนะประตูตรั้วแล้วย่างนี่อันนี้วิวอนะ้อมข้างเนาะอ้อมข้างธาตุหลวงแตจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนยานี่แหละช่วงบุมีคนช่วง วิกฤตโควิดเขาปิดอยู่แบบนี้แหละเออกระเพาะมีเปิดให้พอได้ซื้อกินนี่เน่อยคันว่าหิวแท้ๆกระเพาะได้กินในข้าวหน้ามันสำกะหลังอันนี้มันวิวอ้อมข้างเดินนี่เดินวิวอ้อมแอ้มเขาเปิดไฟเนาะเออเวลานั้นมันเปิดดอกไฟอยู่จอมเนี่ยอยู่จอมจอมไปปลายผู้คน แฝดน้อยอะเดท่านคว่นกมาสักกะลาบุษาพระเน่าๆอย่เนาะบอนสักกะละบุษาทำบุญขอโซคขอลาพอย่าเพกจะมาที่นี่กเนาะเดี๋ยวแล้วจังบุษาเนาะใคทุกคนทุกคนไปออมแม่บังยังต้อนพ่อที่แบบคุ้งุงหรือไม่ออมเลยกันเนาม ก็จะให้ทุกคนอมาเที่ยวจีนุกคนนกปวดนกน้อยไรทุปวดที่ไหนกันคะปวดหัวด้วยปวดอะ้รพวกนั้นมีรถถนเาไ่ี่ยนตึงหัลายเลน่ใครลาขมอพรโชคลาบ วันนี้วันจะเป็นคอพรพญานาคเนาะอันนี้มันเป็นบ่อน้ำพญานาคที่มันมีบ่อน้ำสร้างย้อนกันจะเสื้อว่านอันไหนเสื้อเออมีบ่อน้ำสร้างที่เสื้อว่าพญานาคขึ้นนั่นเป็นบ่อเสื่อมันลูกอันพญานาคกับมันลูกมนุษย์บาดานกับลูกมนุษย์อยู่พระธาตุหลวงนี่มีวันนี่แหละนี่วันจะมาสักละบูชาอยู่นี่อันนี้จะเป็นวัดอีกอันนึงแบบอันทูปอันพระตันเนาะมันละ แล้วเราก็จะออกไปทางนี้เลยท่านขายน้ำขายนั่นอันนี้ก็จะเป็นวัดอีกเป็นซีต์ประตูเลยนะทุกคนทุกคนแบบที่เป็นผ้าเลยนี่นี่ละหนาไปเนาะขัดเจนดูยัางรวยแล้ว เออพิ่นตกแต่งบบด้วยเป็นธาตุอ้อมแบบนี้เลยเจต,ต่บุญเจดุหลหรอมีแต่ธาตุสิเนาะมีบางบางการกัมีบางกับบุญแล้วบางครั้งก็แวดแหววตามฝากเกินลเลยเมื่อกี้เอาใหม่เอาไปทางนั้นอ,อ,อันนี้เนาะจะย่างอ้อมพระธาตุหลวงอย่างนี้ดีหินศิลาจะลึกยังเพื่อนนั่นแหละ มันคือวัามีหอยลเลือดเลือดอย่างนี้เอาเพิ่นเอาเนี่ยถึกโศกนี่เป็นเฮียนซีราซีลาเจ้าเลือดอย่างของเพิ่นสักย่านี่แหละการ์บอนนั่นมีนะเป็นเรื่องเก่าแก่ไรนั่นอะไรแต่บุหประวัติความเป็นจริงเน<อ>ี่ยมันเป็นมาอย่างไรเลือดหรอหหืออะไรอ่ะท่าสีใช่ใช่ประตูวัดเลยเนาะมันก็นมีสแกแสกสลัก ประตูเข้าพระธาตุหลวงมันจะมีประตูอ้อมแถวนี้เนาะประตูซีฝั่งเนาะประตูซีทิศมันละพระธาตุหลวงก็จะในกลางครับมันก็จะเปิดให้คนไปสักการะบูชาเนี่ยเหมัอนบุญพระธาตุหลวงชลาร์นนี้จะเป็นวัดอ้อมพระธาตุหลวงสวยงามเนาะสะอาดลมเย็นเนาะแมน mười lăm nghìn hai mươi bốn mười lăm nghìn hai mươi bốn mười lăm nghìn hai ไปอู้เมียนแม่แม่เหรอเจ้พ่อมีนางขมหอมอ่ะนางขมหอมอ่ะอือแมนเเคยเคยฝังนิทานอยู่นางขมหอมอันแม่เล่าให้ฟังสอนน้อยตอนนี้มูซิลาแล้วพูดเหรอจองนำไปหอยริง เอาแจ็คผู้ใดพวกมือบอนดี่บ้างน้างผมผมหอมอ่ะมันละนางผมหอมตาผมแน่วแน่วนางผมหอมอ้าวครูมีสี่คนอื่นประเทศนางผมอุ้ยเหนื่อยเนาะไปที่นี่เนื้อผิวแท้เลยอุ้ยวัดเต็มผู้เหนื่อกเนือสงัด่ม้วว่างเลยแกะลิงแกะลายเนื้อวัดอ้อมพระธาตุหลวงเนาะ เนสธานางจันนภาวงสมอรภูมิเยวสิงหอืมพระอุปัฏฐาเนี่ยเป็นหอมนันะพรบประจำวันเกิดแล้วก็พระนั่นเพนเหตุอม โอเคทุกคนน้องดีมก็ได้ไปเบิ้งอ่วิวอ้อมพระธาตุหลวงเนาะก็ถือว่างามหลายเนาะแบบสีทองเลยทุกคนนี่ตอนนี้เอาโทรศัพท์สังกาท่าเนะาะโทรศัพท์นังดีมแบนเมื่อนังดีมก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปนังดีมกับนังดาแต่ต้นจนจบก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจนังดีมกับนังดาคลิปต่อไป ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากนองดิมนองดาสำหรับคลิปนี้ขอเก้าวคำว่าสบายดีสวัสดีทุกคนติดตามนองดิมไปด่อยด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบายวัดธาตุหลวงไป้โลกจุลมณีจะประมาณนี้เนาะวิว